ภารกิจในวันต่อไปต้องทำอะไรนะครับ ก็คือ เดี๋ยวนี้ครับ เปิดกล่องก่อนจังหวะนี้ นี่โอ้โหได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับท่านผู้ชม
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
โจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับทำกิจกรรมนะครับเสื้อมงคลอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม มีหลายคนถามว่าพี่ครับวันนี้มันทำยังไงครับแล้วมาใส่เสื้ออะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าพี่จะมาสอนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เสื้อนะครับ ต้องใส่เสื้อสีฟ้านะครับพอดีพี่ชอบชุดนี้ครับก็เลยใส่นะครับ ต้องใส่เสื้อสีฟ้าแต่ชุดนี้ก็สวยนะไอ้แน่ๆแต่ไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ ใส่เสื้อตัวนี้ครับท่านผู้ชม คือหลายคนอาจจะงงเพราะว่าเสื้อสีฟ้าวันพุธเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเขียนว่าวันพุธบันเทิงใจข้างล่างเขียนพฤหัสบดี คือแบบ <laughs> เป็นมุกนะครับ มันเป็นมุกนะที่เขาเขียนข้างล่างนะครับ ส่วนกางเกงก็ตัวนี้เข้าไหมเนี่ย นี่กางเกงลายปลา <laughs> ก็คือเขาให้ใส่เสื้อตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมหาอะไรที่ใส่เข้ากับเสื้อกัน อืม อืม ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ต้องใส่เสื้อตัวนี้นะครับ เสื้อสีฟ้านะครับ แล้วลงไปนะครับ ภารกิจก็คือเขาให้เรานะครับ ไปทำลายยานพาหนะสี่คันครับ สี่ครั้งก็คือทำลายสี่คันนะครับ ในหนึ่งเกมนะครับ เราก็ไปที่โหมดธรรมดาแล้วคิดว่าน่าจะมี จริงๆคิดถึงทะเลทรายนะทำไมโหมดแรงไม่มีทะเลทรายก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรครับ ไปแดนชำระบาปกันครับ เอ้ย ไปเกาะสวรรค์ครับ ผมจะไปทำลายยานพาหนะให้ดูนะครับ ไปดูในเกมแล้วกันนะครับ ไปเอาละครับท่านผู้ชมก็เข้ามาอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ยานพาหนะนะครับจะมีทุกที่นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยที่ที่เจอเยอะจะมีหอดูดาว เออสุสานเวรแถวถนนนะครับแถวเนี้ย แล้วก็สนามยิงเป้าอู่ต่อเรือตรงเนี้ยจะเจอเยอะครับ ผมก็เลยจะมาแถวๆนี้นะครับ แต่คือจะไปที่ไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ แต่ผมจะไปที่ที่ว่าผมถนัดแล้วกันนะ ตอนนี้ก็โดดลงครับ ผมจะลงไปแถวลงเก็บเครื่องบินกันครับ เพราะว่าผมจะไปเอาปืนนะครับ แล้วผมก็จะหาที่ดีดตัวนะครับ ไปอ้าววงฟ้าครับ งามไส้แล้วผมยังไม่อยากบวกคนเท่าไหร่ครับ คือผมอยากได้แบบคลิปเร็วๆอ่ะ คือผมมีเวลาไม่มากในการทำคลิป ผมก็เลยแบบไม่ค่อยเน้นบวกครับ คือเน้นแบบเอาภารกิจให้เสร็จนะครับ ผมเจอแล้ว และพิเศษครับ ถ้าเราเอาหอในเอานาฬิกามาเราจะเห็นเรดาร์นะว่ามีรถอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้มีเรดาร์ผมบอกมีรถอยู่ข้างหน้าคันหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการชำแหละรถนะครับ น่าจะอยู่ในโรงรถนี่แหละ เดี๋ยวผมเก็บปืนแป๊บนึงครับท่านผู้ชม ขออนุญาตไม่เปิดเสียงเกมดังนะครับ เพราะว่าถ้าผมเปิดเสียงเกมดังมากอะคือผมเล่นในโทรศัพท์แล้วไม่ได้ใส่หูฟังครับลำโพงอยู่ด้านข้างนะครับมันจะทำให้เสียงแตกนะครับ แล้วท่านผู้ชมจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เลยว่า ไอ้นี่นิดนึงนะครับ โอ้ยบะ เยี่ยมบาเลต หรือขับรถคันนี้ไปหารถคันอื่นดูครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งขอดูวงเครื่องบินก่อน ว่าวงเครื่องบินผ่านนะครับ รถไปล่วงแน่ๆ โอเคครับรถติดไฟครับปล่อยครับไปครับ จังหวะนี้รถก็ระเบิดเป็นที่เรียบร้อยครับหนึ่งคันครับ เรียบร้อยครับ เราทำลายรถไปหนึ่งคันแล้วครับท่านผู้ชม ภารกิจเราคือทำลายยานพาหนะนะครับไม่ต้องเน้นยิงคนก็ได้ครับเน้นยานพาหนะอย่างเดียว ผมก็จะวิ่งไปหาเจอคันนะตุ๊กตุ๊กครับท่านผู้ชม เอาละครับจังหวะนี้ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ครับโดนแน่ๆครับ ยังไงครับตุ๊กตุ๊ก โอ้เม็ดเดียวแตก เยี่ยมครับบาเลตยิงรถนัดเดียวพังครับจังหวะนี้สองคันครับภารกิจคือสี่ครับ ต้องไปหาอีกสองแถวลงเก็บเครื่องบินนะผมว่าต้องมีครับเอ้ยแถวๆนี้ครับ ผมจะไปแถวแถว หอนาฬิกานะครับเอ้ยเอ้ยสุสานนะครับสุสานกับสนามยิงปืนแล้วก็ ช่วงไอ้นี่ครับอู่ต่อเรือนะครับตรงนั้นจะมีรถค่อนข้างเยอะนะครับคือรถจอดตามถนนเนี่ยเกลื่อนเลยครับท่านผู้ชม อย่างน้อยก็สองคันนะครับสามคันขึ้นนะครับสองสามคันขึ้นเลยนะครับ เราก็ทำการวิ่งไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมถามว่าทำไมถึงไม่ขับรถไปพี่เออผมยังไม่อยากปะทะคนครับเพราะว่า ถ้าขับรถไปเสียงมันจะดังนะครับจะมีคนมาดักรอนะครับ พอดีว่าผมมาเอาภารกิจเฉยๆตรงนี้จริงๆอ่ะมีคันครับตรงนี้ ตุกตุกไปหนึ่งคันครับจังหวะนี้ โอเคครับผมเก็บสามคันแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมว่าจำได้ว่าตรงนี้มีคันนะ แป้วไม่มีครับตรงนี้มีตรงนี้แล้วไม่ไม่มีตรงนี้ครับ รถอยู่ไหน ปกติจะมีรถแถวนี้เนี่ยรถไปไหนแล้วครับ หรือมีคนมาแล้วปะ ฮัลโหลรถหายไปไหนอะปกติจะมีรถสองคันสามคันแถวนี้ นู่นครับโอ้อยู่ไกลมากตุกๆเหมือนกัน จังหวะนี้ครับ sniper ร้อยเมตร นี่นะครับหนึ่งนัดวางผล ไม่แตกอะสองนัดวางผล โอเคครับสี่คันครับครบเรียบร้อยครับภารกิจคือทำลายรถสี่คันครับแต่ว่า เพื่อความมั่นใจผมจะไปหาอีกนะครับเท่าที่ผมจะหาได้แล้วผมค่อยไปให้คนสังหารเล่นครับจังหวะนี้เจอมอไซค์ครับท่านผู้ชม ไม่ถึงเหรอ ยิงมอไซค์ไม่ถึงซะงั้น โอเคครับท่านผู้ชม ยิงถึงครับผมได้รถไปอีกคันครับจังหวะนี้ครับ วิ่งไปหาครับตอนนี้ผมทำลายไปห้าคันแล้วครับจริงๆทำลายแค่สี่คันก็จบแล้วครับภารกิจอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว ผม เสียชีวิตเลยแล้วกันครับท่านผู้ชมเพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลาครับเอามีคนอยู่หน้าไปให้เขายิงก่อนครับ จังหวะนี้ผมจะวิ่งไปแกล้งเขานะครับผมจะเอาบาไหลไปยิงเขานะครับแล้วให้เขายิงผมนะครับ อยู่ไหน เธอสังหารฉันทีอยู่ไหน อยู่ไหนอะ มันยิงอยู่หน้ายังยิงอยู่หน้าครับจังหวะนี้ นั่งอย่างนี้แตกไปสิ <laughs> ว่าเขายิงกับใครอยู่ไม่รู้เราไปดูคนที่ยิงเขาดีกว่าให้คนที่ยิงเขายิงเรา พอดีตอนแรกว่าจะให้เขาสังหารนะแต่พอดีเขายิงคนอื่นอยู่ผมก็เลย เฮ้ย ไปไหนแล้วเนาะอ๋อตายแล้วนี่ว่าว่าเสียเวลา มีระเบิดไหมเนี่ย โอเคครับมีระเบิดครับจังหวะนี้ครับ ถ้าถามว่าผมทำเพื่ออะไรใช่ไหมครับผมจะทำอย่างนี้ครับเฮ้ยระเบิดเวลาเดี๋ยวท่านผู้ชม อืมระเบิดเวลาครับจังหวะนี้ครับ ดูซิมันจะระเบิดใส่มือไหมครับถ้าเราง้างเต็ม เรียบร้อยครับระเบิดใส่ตัวครับเออ ตายคาระเบิด เรียบร้อยครับท่านผู้ชมก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสองเกมครับเพราะว่าเกมแรกผมเข้าไปผมตายก่อนครับผมไม่ได้ทำนะครับ ก็น่าจะได้ภารกิจนี้แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นเกมที่สองในการเข้าโหมดสี่สี่หรือโหมดอะไรก็ได้ครับท่านผู้ชมเพื่อให้เราครบสองเกมนะครับ นี่ครับภารกิจใช่ด้วยครับเห็นไหมนี่ทำลายรถสี่คันนะครับแต่ต้องใส่เสื้อสีฟ้าตัวนี้เท่านั้นนะครับ เสื้อตัวนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมไปเอาอีกภารกิจหนึ่งก่อนนะครับก็คือลงเล่นอีกตานะครับผมเอาโหมดที่ง่ายๆที่ว่าจบไปไว ใจจริงอยากเข้าสี่สี่แต่สี่สี่ก็น่าจะจบช้านะครับผมอยากได้แบบเร็วๆนะครับ ก็ผมเข้าโหมดนี้น่าจะเร็วสุดแล้วก็สวรรค์ เอาละครับท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการทำภารกิจนะครับลงไปสังหารตัวเองนะให้ครบสี่เรียบร้อยครับเห็นไหมเราก็จะเสร็จภารกิจกันทันทีเลยนะครับก็ในกรณีนี้นะครับผมก็จะมี โบชัวร์ให้ทุกคนดูด้วยนะว่าภารกิจในวันต่อไปต้องทำอะไรนะครับก็คือ เดี๋ยวนี้ครับเปิดกล่องก่อนจังหวะนี้ นี่โอ้โหได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้ตั๋วโกมาหนึ่งใบนะครับท่านผู้ชมส่วนภารกิจในวันต่อๆไปต้องทำไงนะเดี๋ยวผมมีโพยให้ดูที่หน้าจอนะผมขอไม่พูดแล้วก็ผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาโพยขึ้นให้ครับว่าต้องทำยังไงในวันต่อๆไปและใส่เสื้อสีอะไรนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ อ่านได้อ้าวก็อดเกมเมอร์ stream นะครับเลื่อนออกไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปดูที่หลัง เหมือนปากก๊อตเราจะ stream ทุกวัน ตอนเที่ยงนะครับถ้าเกิดใครที่อยากเล่น stream ก็ไปเล่นกับปากก๊อตได้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ใส่เสื้อสีฟ้านะแล้วก็จะได้นี่มานะครับส่วน ภารกิจวันนี้นะครับคลิปเอ้ยกิจกรรมวันนี้นะครับนี่คือกิจกรรม ice wall นะที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับเพราะว่า ผมยังไม่มีงบนะ <laughs> เลยยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมมี ice wall สวยแล้วนะครับ ก็เลยว่ายังไม่ได้ทำนะส่วนภารกิจนี้นะครับก็จริงๆผมได้ airdrop แหละ ผมก็ว่าจะซื้ออยู่นะครับท่านผู้ชมผมซื้อเลยดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซื้อ airdrop แป๊บนึงครับ ท่านผู้ชมผมทำการซื้อ airdrop เป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเมื่อซื้อแล้วนะครับ airdrop ที่เราได้เดี๋ยวนี้มันจะไม่เข้าตัวทันทีครับมันจะเป็นกล่องอยู่อย่างนี้กันนะครับท่านผู้ชมเราต้องมาเปิดเอานะครับซึ่งแว่นนะผมมีแล้วผมอยากได้แค่เพชรเฉยๆครับสามร้อยเมตรครับนี่ครับผมก็ได้เพชรมาสามร้อยเมตรนะครับพร้อมกับโทเค็นสีแดงนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็อันนี้ผมสุ่มแค่ตาเดียวนะครับคือผมไม่อยากได้ภารกิจนี้ครับผม เออไม่ออกครับไปออกกล่องปืนโอ้เซ็ง โอ้ได้มาสามวันท่านผู้ชม เซ็งเลยครับท่านผู้ชม ไม่เปิดครับปล่อยครับอันนี้ผมไม่ทำต่อนะครับภารกิจนี้เก็บเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่าท่านผู้ชมครับ ผมว่ากิจกรรมอื่นน่าจะคุ้มกว่านะแล้วก็โทเค็นเฮ้ยกิจกรรมนี้ ตัวนี้เคยสุ่มยังกิจกรรมนี้ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เคยสุ่มหรือเปล่านะครับผมลองสุ่มกิจกรรมนี้ดูหน่อยครับท่านผู้ชม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อจะได้เพชร สองร้อยกว่าเม็ด เอื้อ เอื้อ เออทรงนี้ผมว่าเกลือออกรัวๆครับท่านผู้ชมเอื้อมันออกอันเดียวอะ ท่านผู้ชมดูดิมันออกอันเดียวสามครั้งอะ สี่ด้วยโอ้โห เกิน ผมเสียใจท่านผู้ชม ผมคิดผิด เพชรไม่ออก ไม่ ไม่ออกเลย โอ้แทบร้องไห้ท่านผู้ชม คือแบบ สามสิบห้าบาท ขอเพชรสักหน่อยก็ไม่ได้ เสียใจ ทำไม ทำไมถึงทำกับฉันได้โอ้โห ดูดินะผู้ชมดูเขาทำ โอ้เพชรสักหน่อยก็ไม่ดี <laughs> เรียบร้อยครับเราก็ทำการละลายเพชรตัวเองเรียบร้อยนะผู้ชม ผมก็ละลายเพชรให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า มันเป็นอย่างนี้นะครับเฮ้ยเสื้อ เฮ้ยแต่กระเป๋านี้สวยครับผู้ชมกระเป๋าจาก จากอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่สวยดีนะ ก็ไม่เป็นไรครับผู้ชมเมื่อเราได้มาครับสิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้นะจากการเป็นหมุนนะครับ เราก็ยังโชคดีครับเราได้ตั๋วปืนมาใบหนึ่งครับ เขาอาจจะให้อันนี้ผมถาวรก็ได้เลขลัคกี้ร้อยยี่สิบสองเขาไม่ออกอะไรแล้วครับอุ้ยได้ออกมาวันหนึ่ง เยี่ยมคุณผู้ชม เออ ไม่มีอะไรเลย ผมหมดโชคแล้วท่านผู้ชมเออก็มาคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับจับฉลากในแคนผมจับได้ยี่สิบนะท่านผู้ชมสาขาสองก็ เฮ้ยตอนนี้ว่างคนหนึ่งนี่เนี่ย เดี๋ยวให้ผมรับคนเพิ่มนะครับตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าลูกแคนสาขาสองแต่ละคนนี่คือแบบ ศักยภาพดีมากครับแต่ละคนคือปั๊มกันแบบสุดยอดจริงๆ คือแบบว่าแต้มแคนนี่ปั๊มได้แบบเร็วมากนะครับท่านผู้ชมก็เป็นว่าไปแล้วครับคลิปนี้อ้าวสายแจกลงคลิปอีก โอ้ยผมไปแล้ว